CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะป้าหมู
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ
อ่า
ก็
อ่า
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยในรายการ Cinema Cafe
จ้า
นะ
เฟ่เฟ่เฟ่ ใส่ให้ค่อยหน่อย
มี นิดนึง
อ่า
นะ แล้วก็สำหรับ รายการวันนี้ก็จะเป็นเดือนใหม่ละ
อืมฝนฟ้าชุ่มฉ่ำดีนะ
ย่าง เข้าสู่เดือนที่7
เออ
เขาเรียกว่าค่อนหลังของปี
เออ
นี่มานั่งคุยกับ เพื่อนอีกคนนึงบอกโอ๊ยทำไมเร็วจังเนี่ย
โอ้
ยังไม่ได้เหมือนยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่แน่ จริง จริงจริง
พออายุ40เอางี้ดีกว่าพออายุเกิน45นี่ทุกอย่างมันไปแบบปรูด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 
ตอนเด็กๆ1 ปีมันคือยาแต่ไม่แน่มันยุคอนาล็อกยุคอนาล็อกกับยุคดิจิตอลบางทีความไวของเวลามันอาจจะมีความต่างกันนะ
อ๋อ ก็เป็นได้
จริงๆมันเป็นได้จริงๆนะว่าทุกอย่างมันจะไปเร็วมาก
ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่ทันไรเลยโบท็อกที่เติมไว้ต้องไปเติมอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ถึงว่าช่วงต้องจ่ายสตางค์อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้นะอ่ะ
เออตั้งแต่ฉันน่ะคิดเรื่องนี้ฉันไม่คิดเรื่องโบท็อกซ์นี่ตายแล้วฉันต้อง
เสีย
ส่งตังค์อยู่แล้ว
ใช่ไหมตาม
<laughs> จ่ายหนี้
จ่ายหนี้นั้นโน้นนี้เนาะอ่ะทีนี้นะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะชวนดูหนังอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเป็นแบบ
เอ อ
spoil alert นะ spoiler alert เลยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ควรดูขณะรับประทานอาหาร
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีเด็กเยาวชนอะไรอย่างนี้ก็เลี่ยงๆไปแอบดูคนเดียวละ
อื ม เหรอมันโป๊ะเหรอ
เพราะมันก็มีฉากแบบว่าอาโป๊นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากแต่มันมีฉากแหวะฉากแบบ
อ๋อ
ที่เป็นแบบ
เออ
การแบบ ฆ่าแทงยิง
อ่าโหดร้าย
เลือดชนิดที่เรียกว่าเลือดแบบหมดไหลหมดตัวแล้วอ่ะแต่ก็ยังแบบก็ยังเดินกันอยู่ได้เลยมันจะมี
กระจาย ไอ้ยะ <laughs>
ถ้าถามเนาะถ้าถามก็แบบจะมีความเวอร์นิดนึงแบบมันจะมีความดูแบบ
เออเออเออ เออ
ไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่าอะมันก็คือภาพยนตร์เนาะ
เออ เออ
ของบางอย่างเราก็
สื่อบันเทิง
ดูไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะหมายถึงว่า
อันนี้ดูเพื่อ
ดูแบบอ๋อฮูฮ่าแบบ
เอ้ยอะไร
เดี๋ยวหมายถึงว่าเขายิงกันอย่างงี้ดูแบบ
<laughs> อ๋อแล้วไป
ลุ้น ดูเพื่อ
เออ
เขาเรียกอะไรเพื่อความสะใจ
อ่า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 
ล้วนๆล้วนๆเพราะว่าชื่อภาพยนตร์เรื่องว่า Revenge
อ่าอ่า
การแก้แค้น
เออ
นะ เป็นหนังเขาว่าเป็นหนังภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าเหมือนกับว่าในเรื่องเนี่ย
อืม
พระเอกหรือว่าเขาเรียกอะไรตัวเอกที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นคนฝรั่งเศสพูดภาษาฝรั่งเศส
อืม อืม
นะแล้วก็เป็นหนังของปี 2017 นะคะคนพ่วงกับคือโคราลีฟากิตถ้าอ่านนามสกุลผิดก็ขออภัยด้วยนะจริงๆนะทั้งเรื่องเนี่ยมี setting เดียวคือ
อืม อืม อืม
ทะเลทราย
อืมอันนี้คือหนังฝรั่งเศสใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าเผอิญว่าเดี๋ยวจะเล่าเนาะทั้งเรื่องเนี่ยมีเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือทะเลทรายแล้วทั้งเรื่องเนี่ยมีคนเล่นอยู่4คน
เออ เออ อืม อืม อืม
ผู้หญิง1 ผู้ชายอีก3แล้วก็มีคนขับเฮลิคอปเตอร์อีกคนนึงรวมทั้งหมด5 คนมีแค่นี้
อืม ห้า เออ
ไม่มีสัตว์
อ่า
เกือบจะมีสัตว์เหมือนกันเพราะว่า
มีกิ้งก่าทะเลทรายอูฐอะไรไม่มีเหรอ
<laughs> เขาจะไปยิงและเขาจะไปล่าสัตว์
อ๋อ
สามหนุ่มเนี่ยเขาจะไปล่าสัตว์
เออ
โดยการเริ่มต้นก็คือว่ามีเฮลิคอปเตอร์แบบเป็น charter เป็นแบบเฮลิคอปเตอร์อย่างหรูหราบินมาลงตรงแบบ
อืม
เป็นชานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เป็นบ้านแบบที่อยู่กลางทะเลทรายแล้วสวยมากบ้านที่แบบมีสระว่ายน้ำเป็นกระจกเป็นบ้าน modern มากแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ในทะเลทราย
อืม อืม อืม
แล้วก็มีผู้ชายหน้าตาหล่อมากขอบอกนะคะ
อืม ซับน้ำหมาก
<laughs> ชื่อคุณในภาพยนตร์ชื่อคุณริชาร์ดนะนักแสดงที่มารับบทคือคุณเควินแจนเซนส์นะหล่อมากหุ่นดีโอ้โหมีซิกแพคอะไรอย่างนี้นะ
เออ อืม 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 อืมอืมอืม
เลยลงมา
อืม
จากไอเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีสาวน้อยที่แบบ เป็นผมบลอนด์แล้วก็นุ่งกระโปรงสั้นๆแล้วก็คือดูรู้เลยว่าเป็นอยู่ในวัยรุ่
อืม อืม เออ
นอาจจะแบบสักประมาณ20ต้นๆอะ
เออเออ
ลงมานะแล้วก็แบบสวย
เออ เออ
คือดูเหมือนดาราฮอลลีวูดแต่ว่าด้วยความที่เป็นวัยรุ่นก็อาจจะไม่ได้แบบ
อืม
แล้วก็ไม่ได้แต่งตัว sophisticate ป้าเดี๋ยวปะไม่ใช่มาดามที่เดินลงมาแต่เป็นแบบสาวน้อยอะ
อืม อ่าแต่งตัวแบบวัยรุ่นจิ๊จี้จ้าจ้าอ่า
โลลิต้านิดๆแต่ว่าอายุเกินโลลิต้าแล้วแต่ว่าแต่งตัวเป็นแบบวัยรุ่น
อ่า อ่า
เป็นวัยรุ่นเอาพูดตรงๆก็คือเป็นเหมือนเป็นวัยรุ่นอเมริกันทั่วไปนะแล้วก็เดินลงมาเนี่ยก็รู้ละอ๋อ
อ่าอ่า
เดินลงมาพร้อมกันก็ต้องใช่ไหมมากันสองคน
ต้องมีอะไรกัน
แล้วก็บ้านก็เป็นบ้านแบบอย่างสวย
เออ
ทันสมัย modern นะ
เออ
คือคุณริชาร์ดเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีหนุ่มหล่อหน้าตาดี
เออเออ
นะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า มันเป็นเหมือนเขาจะต้องมีช่วงเวลามา hunting มาล่าสัตว์กับเพื่อน
อืมอื
นะแล้วก็มีลูกมีเมียแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนน้องผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้มาเป็นอะไรแต่ก็คือมา
ม ไอ้นี่มาเป็นกิ๊ก อืม อืม
แล้วก็กะว่าพาเธอมา
อืม
ปะลึมปึมปึม
เออ
ก่อนที่จะส่งเธอกลับ
เออ เออเออ
กลับไป
เออ
ก่อนที่เพื่อนอีก2คนจะมาแต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อน2คนมาถึงก่อน
อืม อืม
โดยที่ไม่ได้บอก
อ้าว
คุณริชาร์ด
เออ
เพื่อนก็ถือปืนที่จะไปล่าสัตว์พอมาเห็นน้องเจนเนี่ย
เออ เออ
สาวน้อยวัยรุ่นคนนี้นะนักแสดงที่มารับบทชื่อมาทิลดาลุตส์นะ
เออ
เห็นน้องเจนที่ใส่กางเกงในตัวน้อย
อ้าว
เสื้อตัวคับ
เอ้ยยา
แล้วก็หุ่นแบบ เสีย
เออ
ขายาวๆก้น
อ๋อ
งามๆหน้าอกกำลังแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ยืนอ้าปากค้าง
อ่า
นะเพราะว่าไม่คิดว่าเพื่อนตัวเองอ่ะจะพาผู้หญิงมา
จะพาเออเออ
ปะลึมปึ้มปึ้มก่อนใช่
เออเออเออ
ป่ะ วิชาก็โวยวายเอาทำไมมาก่อนล่ะไม่ได้นัดหมายกันนี่
เออ เออเออ
ปรากฏว่าคืนนั้นก็ต้องรับแขกก็คือเพื่อนใช่ไหมก็อยู่รวมกันเนี่ย4คนผู้ชาย3ผู้หญิง1แล้วน้องเจนเนี่ยก็เป็นแบบวัยรุ่นที่กำลังแบบ
เออ เออ อืม จี๊ดจ๊าด
สดใส
เออ
ใช่ไหมแล้วก็อยากจะไปอยู่ใน LA ไปมีชีวิตที่แบบ
อ่า เออ
อาจไม่รู้อาจจะไปอยู่ในวงการฮอลลีวูดไหมไม่รู้แต่เธอก็มีความสามารถอย่างเช่นอยากจะเต้นนะก็มีการเต้นยั่วแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเธอเต้นยั่วริชาร์ด
เออเออ อ่า อ๋อแต่ไอ้สองคนมัน <laughs> โอ
แต่นั่งอยู่ด้วยไง สองคนก็
้
แล้ว
ฉันเดาเรื่องได้ต่อเลย
ใช่ไหมเสร็จแล้วเนาะคุณพี่คนนึงน่ะนะก็
เออ
ตาก็อยู่อย่างเงี้ยแบบเบิกโพลง <laughs> คือแบบว่า
เออ
เขาเรียกอะไรนะน้ำลายไหลแบบว่าแต่
อ่า
คือจุดมุ่งหมายของเจนเนี่ยเขาต้องการที่จะ ยั่ว
เขาเรียก service ริชาร์ด
คุณ ขอโทษค่ะ service คุณริชาร์ด
<laughs> ฉันก็คิดได
ใช่ไหมให้มันแบบแต่ว่าคุณริชาร์ดบอกอ๋อไม่เป็นไรนู่นไปเต้นยั่วเพื่อนผมแทนก็ไปเต้นนู่นก็
้ไม่รู้ เอา เหรอ
คิดตะเลิดเปิดเปิงนั้นโน้นนี้สรุป
อ่า
เช้าวันต่อมาคุณริชาร์ดออกไปทำธุระ
อ่า
เหตุเขาเรียกอะไรเหตุร้ายก็เลยเกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อนของคุณริชาร์ดก็คิดว่าไอ้การเต้นในคืนเมื่อคืนเนี่ยเป็นการเปิดประตู
อืม อ๋อ
เชื้อเชิญให
อ๋อ
้สามารถจะทำอะไรกับน้องเจนก็ได้
featuring ได้อ่า
เพราะว่าน้องเจนก็มาในฐานะที่
อ่าอ่า
มาให้ service
ใช้คำว่าอะไรเป็น sex worker
แต่ในนี้มันไม่ได้มีตรงไหนที่บอกว่าเป็นโสเภณี
มันก็ไม่ได้มันไม่ได้มีความชัดเจนในจุดนั้น
อาจจะเป็นกิ๊กก็ได้เพราะว่าน้องเจนก็รู้ว่าคุณริชาร์ดเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แต่นึกออกมาอาจจะน้องเจนเขาอาจจะแค่อยากมาดูทะเลทรายแต่ไม่ได้ออกจากห้องนะนึกออกปะที่เนี้ย
เออ เออ เออเออ เออ เออ ดูตรงไหน
แต่ว่าหลังจากนี้น้องเจนได้ดูทะเลทรายอย่างสะสมเพราะว่า
โดนไปปล่อยแง้
โดนเหตุการณ์ก็คือพูดตรงๆเนาะถูก
ลมโทรม
กระทำชำเรา
อืม
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นคุณผู้ฟังถ้าพร้อมอยากจะดูเลือดอาบ
อืม
เลือดไหลนองเต็มพื้นก็ลองเปิดดูแต่ว่าน้องเนี่ยจาก
อืม
ภาพแรกที่เดินลงเฮลิคอปเตอร์มาผมทองตัวแบบเหมือนมีออร่าออกมาเนี่ย
เออบาร์บี้ลงมาแล้ว
สุด สุดท้ายน้องคือผมแบบดำ
เละ
<laughs> หน้าเป็นเมือกคือแบบ หมดซึ่งความสวย
สงสัยเรื่องนี้น้องคนนี้ทุ่มหน้าดูเลยนะเออ
ใช่ แล้วก็เล่นแบบเปลี่ยนที่ลูกตาเลยอะ
เออเด็กสดใสอ่ะ
คือจากลูกตาแรก ที่ฉันแบบอยากจะไปแบบเฉิดฉายที่ LA อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฉันมีความสามารถร้องเล่นเต้นระบำ
เออ เออ
เป็นลูกตาแห่งการแก้แค้น อาฆาตยิงแบบโอ้โหเฮ้ยตอนไหน <laughs> แบบ
ไปเรียนยิงปืนตอนไหน
เออ
<laughs> ฉันน่ะสงสัยเสมอเวลาดูหนังแอคชั่น
ไปเรียนยิงปืน แล้วเขาก็ช่างเลือก casting ที่เป็นคนร้ายที่แบบ
มันร้ายจริงๆเหรอ
มันร้ายมันแค่เดินมาเข้าบ้านมาก็รู้แล้วว่าเนี่ยคนร้าย เออคือแบบมัน
หนังย่อยง่าย
เออหนังย่อยง่ายมากเอาเป็นว่าไปดูว่า
เออ ดูอร่อยอร่อยไป
เออจริงดูแกู
ด ฟินฟินมันมันๆไป
แต่ว่าชอบ quote นะอันนี้ไม่ได้ชอบแต่เป็น quote ที่แบบฟังแล้วมัน สมควรแล้วที่ให้น้องลุกขึ้นมา
อ่า
แก้เพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยขึ้นเกิดการข่มขืนขึ้นเนี่ยคุณลิชาก็พยายามจะเสนอเงินให้น้องเจน
อ่า อ๋อ
เอาเงินอันเนี้ยแล้วไปอยู่แคนาดานะ
เออ
จะได้มีชีวิตที่ดี
เออเออ
เอา มาซื้อฉันไม่ได้ด้วยเงินจริงๆถ้ารับไปก็จบแล้ว
เออ เออเออเออ
<laughs> บางทีก็ไม่ต้องคิดเยอะนะน้องเขาบอกไปได้ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ให้เรียก
เออเออ
เฮลิคอปเตอร์มารับนะแล้วก็ปรากฏว่าในท้ายที่สุดก็คือคุณลิชามันมีอาการดูถูกผู้หญิงอยู่แล้วก็บอกว่าเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์ เออ อืม
แล้วก็แบบพูดประโยคนึงบอกว่าผู้หญิงเนี่ยชอบเลือกที่จะตอบแบบมีปัญหาทะเลาะกันอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสมควรแหละ
อืม
ที่ถูกแก้แค้น
อ่า
จบยังไงไปดูน้องเขาแก้แค้นได้หรือไม่ได้หรือยังไงนะพลิกจากสดใสร่าเริงน้องที่ดวงตาแบบเป็นประกายไปเป็นดวงตาแบบ
อ่า อ่าฮะ
อาฆาตได้ยังไงนะก็มีคนชมว่าอู้น้องมาทิวด้าเนี่ยว่าเล่นแบบโอ้โห ที่สำคัญหุ่นเสียมาก
เออ
ไปดูให้เพลินเพลิน เพลินหรือเปล่าไม่รู้
เพลินเหรอ
จังหวะที่
ฮะ
เราถูกกระทำจากที่ทำงานมาเรามาดูหนังเรื่องนี้เพื่อแก้แค้นแก้แค้นใครไม่รู้
อ๋อ อันนี้เป็นการ
ปลดปล่อย
คาทาซิสแปลว่าอะไรคาทาซิสคาทาซิส
ไม่
อื
ดูสิ
ม ใช้คำว่าปลดปล่อยก็ได้
ปลดปล่อยเดี๋ยวไปหาความหมายแล้วเดี๋ยวมาบอกหมด
เออ
รอบหน้าแล้วกันนะเบรกหน้านะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
ของคุณล้างแค้นใช่ไหม
ของป้าล่ะ
มันเป็นการล้างแค้นในระยะยาวมาก
โอ้ พอกันอ่ะพักสักครู่ค่ะ
<laughs> พอกัน เออ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้า
มา
ได้ข่าวว่าล้างแค้นเหมือนกัน ของดิฉันมันเกิดขึ้นเพียงแบบไม่กี่วัน2-3 วันจบ
ของดิฉันเป็นพันพันปีเลยเออ
นะ โอ้โห ยาวนานมาก
นี่คือหนังไซไฟของอินเดียนะ
นี่เลือกหนังมา match กันอีกแล้วเหรอ
อ่ะหนังไซไฟ
คล้ายๆไปคล้ายๆกันไม่คล้ายอันนี้เป็น
มันก็ไม่ได้คล้ายเท่าไหร่อะนะหนังชื่อ
เอ่อ
Kalki ซึ่งอาจจะออกเสียงผิดก็ได้มันเป็นภาษาเขาเรียก
ฮินดูฮินดีเออ
ภาษาอินเดียเออเออนั่นแหละนะกำกับโดยคุณ Nag Ashwin มันอัชวินเนี่ยอัชวินแอชวินเนี่ยหนังปีนี้
แอชวิน
มันคือหนังที่แบบฟอร์มยักษ์ยิ่งใหญ่มากซึ่งจะใช้คำว่าเป็นหนังแบบ post apocalyptic ก็คือแบบว่าโลกที่มันเกิดขึ้นหลังอารยธรรมของมันล่มสลายไปแล้วมันเกิดขึ้นใหม่แล้วมันก็อีกอันอาจจะใช้คำว่า
อืม
dystopia ได้
อืม
ก็คือว่าโลกมันล่มสลายไปแล้วหนังไอ้กลุ่ม
อืม
dystopia อย่างเช่นพวก Mad Max เนี้ยก็ใช่ยกตัวอย่าง
อ่า
Mad Max นี่มันจะใกล้ๆมากเราก็จะเห็นชัดเจนว่า มันมีแต่ความ
ยังไง
มันไร้อารยธรรมอ่ะมันปากกัดตีนถีบการแย่งชิงทรัพยากรกันอะไรอย่างเงี้ยมันย่ำแย่ไปหมดเลยนะ
อืม อืม
แต่นี่ฉันก็ดูหน้าหนังใช่ไหมโอ้
อืม
หนัง dystopia หนังอินเดียอ่ะ
อืม
ดูซะหน่อยสิ
อ่ะ
ว่ามันเขาจะมีรสชาติอะไรยังไงของเขานะ
อืม
ตัวโปสเตอร์ก็จะออกคล้ายๆ Dune หรือ
หรือว่าก็เป็นดูนเวอร์ชัน
มันมีความผสมปนเป
อินเดีย
เออเหมือน Dune เหมือนอะไรนะ เออตัวดีไซน์บางอันก็เหมือน Fifth Element แบบหลายเรื่องแหละอ่ะ
อ่าโอ้นั่นเรื่องนั้นชอบมาก
อ่ะ
อืม
ว่าแต่เปิดฉากเข้าไปเฮ้ย มันเป็นฉากมหาสงครามในทุ่ง
อืม
คุรุเกษตรในเรื่องมหาภารตายุทธนี่หว่า เข้าถูกลงหรือเปล่าคิดอย่างเดียวว่าฉันเข้าถูกลงหรือเปล่ามีพระกฤษณะมีอะไรเฮ้ยลบพุ่งกัน
หันไปดูตัวอีกทีสิ
เข้าถูกนี่เพราะว่าตอนนี้หนังอินเดียก็มีแต่เรื่องนี้
มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
นี่มันใช่หนังไซไฟจริงหรือเปล่าแต่เปิดฉากมาด้วยศึกในมหาภารตยุทธนะแล้วก็ เคยดูเรื่องมหาภารตยุทธมา
อืมยังไม่เคย
เออไม่เคยเลยใช่ไหมคือเรื่องมันซับซ้อนมากเราก็จำตัวละครไม่ได้
คล้ายๆ Game of Thrones แน่เลยแบบมีเขาเรียกอะไรแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อยึดอำนาจขึ้นมามีเพื่อครอง
มัน ถูกแต่ ใช่แต่อันนี้มันมีมากกว่าเพราะว่ามันมีการอวตารของเทพแต่ละเทพมาเพื่อมาเข้ามาและเป็นการลบพุ่งของสองตระกูลหลักก็คือเการพกับปานดบอ่า
อ่า
นี่นะ
เหมือนทรอยอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบ
ฉันนะศึกษาไอ้เรื่องเนี้ยนะฉันกลายเป็นแบบว่าฉันไป คลิกไอ้เรื่องมหาภารตยุทธแถมให้นี่ผอนะผอคุณกนิษฐ์นะคะเป็นคนเลคเชอร์นะ
อืม
<laughs> ผอสถานีวิทยุเนี่ยแหละเนี่ยเขาก็มาเลคเชอร์เรื่องนี่นะจันหมูมันก็ยังมีเการพกับปานดบนะ
อ่า
คือเปิดฉากมา ไอในการมหาภารตายุทธเนี่ยมันก็เกิดจากการสู้รบกันของสองตระกูลคือเการพกับปานดบ
อืม
สู้กันอยู่นั่นจนเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยแต่มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งตอนเปิดเรื่องเนี่ยที่มัน <coughs> รบสู้กัน ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งท้อง
อืม อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งท้องแล้วก็ <coughs> เดินออกไปดูว่าโอ้ฉันกำลัง อุ้มอะไรล่ะเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลปานดบอยู่
อืม อืม
เนี่ยท้องอยู่ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าก็มีลูกศรจาก อัศวธรรมะ
อืม
อัศวธรรมะเนี่ยยิงจาก ทุ่งคุรุเกษตรเนี่ยไกลมากเลยนะฟืบลูกศรพุ่งจึ้งไปที่ท้องของผู้หญิงคนนั้น
อืม
ซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นหลานของเป็นระดับรุ่นหลานเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลปานดบเนี่ย
อืม
ก็เลยตายทั้งแม่ทั้งลูกนั่นหมายความว่าตระกูลปานดบไม่มีคนสืบเชื้อสาย
อ๋อ สืบ สืบสืบทอดตระกูลสืบทอดตระกูล
อะไรอย่างเงี้ ยเท่านั้นแหละก็จะมี เป็นเทพอะนะ
อืม
คือดูไม่ทันว่าพระกฤษณะหรือพระวิษณุก็เลยลงมาสาปอัศวธรรมาว่า แกนะจะต้องมีชีวิตที่ยืนยาวแกจะไม่ตายจะอยู่จนถูกทนทุกข์ทรมานแล้วก็จะต้องทำหน้าที่คอยช่วยเหลือ ตัวชื่อเป็นทารกชื่อ Kalki ซึ่งอยู่ในท้องของผู้หญิงที่อีกพัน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 ปีเลยอ่ะแกจะต้องไปช่วยคนนี้ให้ได้ดังแล้วก็เอาอัญมณีฝังไว้ที่หน้าผาก
อืม
จากนั้น
ฟังแล้วแบบ อืม
คนนี้คนที่เล่นเป็นอัศวธรรมะก็คืออมิตาปจันนะ
อ่ะ
เขาก็ถูกอยู่อย่างนั้นน่ะจนโลกถึงยุคดิสโทเปีย ทีนี้โอเคนะมันมีเหตุผลใช่ไหมมันมีการสาปเกิดขึ้น
ดิฉันหลับตั้งแต่5
นั้น
นาทีแรกไม่ใช่
อย่าตื่นเต้นเพราะว่าลบพุ่งสู้ฆ่าฟันกัน
อืม
หลังจาก ถูกธนูยิงถูกสาปและอัศวธรรมะก็ มีชีวิตยืนยาวระหกระเหินไม่ตายสักทีแต่มันก็ไปอยู่กับมันไม่ได้มีความสุขอะไรอ่ะบางทีความตายก็คือช่วงชีวิตหนึ่งมันโอเคใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่จนอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่จนโลกล่มสลายไปอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ รอช่วยผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา
อืม
ตัดมาอีกทีก็มาในดิสโทเปียแล้วแล้วไอ้ตัวอัศวธรรมะเนี่ยก็อยู่ในยานอวกาศซึ่งดีไซน์กึ่งกึ่งจะบอก Mad Max ก็ไม่เชิงมันดู advance กว่าก็ลอยละล่องให้จินตนาการแล้วนะ
อืม
dystopia แล้วนะแต่แบบสไตล์แบบอินเดียหน่อย แต่ก็ดูแบบ มีความเป็นเอเชียด้วยมีหน้าจีนจีนบ้างแต่ไม่มีหน้าฝรั่งนะแปลกเหมือนกันนะเน้นเอเชียแหละอ่ะก็ยานก็ไปเพื่อที่จะไปที่ เขาเรียกว่า complex
อืม
กึ่งกึ่ง complex เพื่อที่จะเหมือนวางแผนว่าจะไปช่วยมันจะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่าโปรเจกต์เดี๋ยวนะ
ใส่แว่นก่อน
ฉันขอใส่แว่นแป๊บหนึ่ง เออ มันจะมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งซึ่งจะให้ผู้หญิงอะท้องเพื่อจะเอาเซรั่ม เซรั่มนะไม่ได้เอาลูกนะเอาเซรั่มจากผู้หญิงท้องซึ่งควรจะต้องอายุครรภ์น่ะเกิน150วัน มันเป็นห้องทดลองมันไม่ได้มีการ
อืม ไซไฟจริงๆอ่า
มันไซไฟจริงๆเอามันก็จะมีคือไอ้ในยานนะมันก็ใครเป็นผู้หญิงมันจับเอามาหมดเลย
อืม
มันสแกนเป็นไอ้พวกคนจนพวกเรฟูจีอะไรอย่างเงี้ยที่บังคับใส่ยานมาพอผู้หญิงจับจับจับเข้าห้องทดลองเพื่อจะทำให้ท้องพอท้องถ้าครรภ์เกิน150วันเนี่ยมันจะดูแต่ส่วนมากอ่ะพอ120วันมันจะตายดังนั้นมันก็เลยไม่ได้เซรั่มสักทีหนึ่งจนกระทั่งนางเอกเนี่ยเขารหัสชื่อ SMU Sum 80ไอเนี่ยอายุครรภ์มันได้150วัน
อืม พอดีอืม
ซึ่งจริงจริงๆ9เดือนมันเลยมันมากกว่า150 วันอยู่
เก้าสามสิบแปดประมาณ180วันเอ้ยเก้าเก้าเดือนอ่ะ
เออแต่ ใช่ไหมแต่อันนี้มัน150วันแบบมันก็ท้องโตแล้ว
อืม ประมาณ 5 เดือน
เออนั่นแหละแล้วก็จะเอาเซรั่มแหละจะจับไอเนี่ยแต่ปรากฏว่าไอ้อัศวะธรรมะเนี่ยแหละมันก็แฝงตัวเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยผู้หญิงคนเดียวแหละไม่รู้มียานวิเศษอะไรเนาะมันจะเป็นกึ่งไซไฟกึ่งเวทมนต์อะไรก็แล้วแต่นะอ่ะ ก็จะมาช่วยเพื่อที่จะหนีออกมาแล้วหนีไปอยู่ที่อีกดินแดนหนึ่งนะชื่อซัมบาล่าไอซัมบาล่าเนี่ยเป็นดินแดนที่แบบ เหมือนบริสุทธิ์มีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ก็จะช่วยเพื่อที่ออกมาดังนั้นฉากหลักๆเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันแบบว่าเพื่อที่จะระหว่างไอ้กลุ่มที่มันอยู่ใน complex ซึ่งมันจะมีตัวละครอยู่ตัวที่ต้องการจะดูดเซรั่มเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาซึ่งไอ้นั่นก็ไม่ตายเหมือนกัน
อ่า อืม
นะแล้วก็ไอ้อัศวธรรมะก็จะต่อสู้
อืม
และในเรื่องนี้ฉากต่อสู้คือ ตัวมันใหญ่เหมือนยักษ์เลยอะอมิตาภ บาจันเล่นนะอมิตาภ
อืม
บาจันนี่คือดังมากอะ
คือเป็น มันสรพงษ์ใช่ไหม
กึ่งนั้น
อ่าของคนอินเดีย
อ่า เออแล้วก็เขาจริงๆเขาตัวสูงใหญ่อยู่แล้วแต่เรื่องนี้คิดว่าใช้เทคนิคให้ตัวมันใหญ่ใหญ่เหมือนคนโบราณยักษ์ใหญ่หน่อยแล้วก็ต่อสู้เพื่อปกป้องไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย
ใหญ่เข้าไปอีก อ่า อ่า อืม
และหลังจากนั้น กระฉากต่อสู้หนึ่งจะโชว์ฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นนี่10 นาทีฉันกินขนมหมดก็ยังสู้กันไม่จบจ้ะ
อืม
โดยใช้วิธีแบบว่าสู้ด้วยพละกำลังสู้ด้วยอาวุธที่แบบล้ำสมัย ซัดกันนัวเนียนัวเนียไปหมดเลย <laughs> สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็น unique ของหนังอินเดียถึงแม้ว่ามันจะเป็นไซไฟก็คือมันลิงก์กับเรื่องราว มหาภารตยุทธซึ่งมันเป็นลักษณะพิเศษของหนังไซไฟของแต่ละประเทศเราอย่ามองว่าเฮ้ยนี่เราอาจจะมองขำว่าเฮ้ยไปลิงก์กับมหาภารตยุทธหนังไซไฟอย่าลืมว่า
อืม
Star Wars มันก็จะมีพวกเจ้าหญิงเจ้าชายนึกออกมา
อ่าใช่
ไซไฟมันจะมีแบบหลายหลาย
หลาย
หลายกลุ่มหลายประเภทเหมือนกัน
อืมอืม
บางกลุ่มมันก็จะเป็นลิงก์กับ เหมือนกึ่งกึ่งเทพนิยายอ่ะ
อ่าอ่า
ดูนก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืมดูไม่รู้เรื่องเลย
เออใช่แต่
พยายามแล้วเห็นเขาแบบโหดีอย่างนี้
ฉันก็ยอมแพ้เหมือนกัน
ไปไม่ ไม่สามารถเลยคุณผู้ฟัง
แต่ดูนก็จะมีแบบ <coughs> เหมือนเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ ดิฉัน ไป
Star Wars ก็เหมือนกันดังนั้นมันไม่แปลกที่แบบเฮ้ยมันเป็นไซไฟที่ดันไปลิงก์กับอะไรการอวตารของเทพแต่ละเทพหรือการฉาบเพื่อให้มีอายุยืนจากยุคโบราณจนถึง
อ่าอ่า อืม
Dystopia
อืม
ไม่แปลกใจ เรื่องนี้เราอยากให้ไปดูในแง่ที่ว่าเฮ้ยคุณลองไปหารสชาติแปลกๆของหนังไซไฟและมัน
อืม
unique มากเลยนะมันของอินเดียเขาบอก
อืม
คือ production ใหญ่มากอะใช้เวลาสร้างแบบนานมาก
อืม
คนก็ส่วนมากคนหนุ่มๆสาวๆไปดูเราคิดว่าคนอินเดียที่ไปดูเขาอาจจะตอบเด็กเขาอาจจะเข้าใจเรื่องเทพแต่ละเทพ
อืม
แต่ป้าเนี่ยฉันมา search หน้าดูเลยว่าแบบชื่ออะไรอัศวธรรมานี่ท่องหน้าดูเลยนะกว่าจะพูดคล่องปาก
อ่ะ
เออ เราฝากเอาไว้ก็แล้วกันเพราะมันยังฉายในโรงภาพยนตร์อยู่เนี่ย
อยู่ในโรง ยาวเท่าไหร่ป่ะ
เกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วมีเบรกเหมือนที่เป็นอย่าง
มันมี intermission แต่ว่าเขาจ่ายต่อเลย
โอ้โห
ที่
อ่ะ
เราเคยไปดูกันเนี่ยพอ intermission เขาก็จะหยุดเลยใช่ไหมแล้วเราก็ออกมาซื้อขนม
แล้วเบรกเออ เออได้
<laughs> แล้วเราเข้าไปกินใหม่
อืม
ต่อใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ฉายต่อเลย
อืม
ฉันก็ควักขนม <laughs> ชิ้นที่สองมากินต่อ <laughs> สู้กันจังเลยอ่ะเออแต่โชว์เทคนิคโชว์ความยิ่งใหญ่โชว์
อ่ะ ฝากไว้ อืม
production
อ่ะ
อืม
ไปดูได้นะถ้าใครสนใจก็สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืมอืม สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย